ค่ะพี่เชนค่ะวันนี้บวงสรวงเมกะโปรเจกต์สมชื่อเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศ
ก็ ขอบคุณนะคะความอลังการในวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสถานที่ ขอบคุณทั้งช่องเจ็ดนะคะ ก็คือที่ช่วยถ่ายทอดนะคะ แล้วก็พร้อมกับออกอากาศนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ ที่ทำให้ภาพออกมาอลังการสวยงามนะคะ คืออุทยานร้อยปีจุฬาณสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ทำให้ภาพบรรยากาศเติมเต็มแล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ
อ่าพี่เชนค่ะเป็นไงคะเรากดดันปะคะในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตของทั้งสี่บ้านเนี้ยค่ะ
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับกับโปรเจกต์นี้ครับผมไม่ได้มองว่าเป็น ไม่ได้กดดันครับแต่จะเอาเอาทุกความคาดหวังมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับให้ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
ค่ะแล้วแฟนๆอยากรู้มากว่าเรื่องที่เราจะถ่ายทำเป็นเรื่องแรกเราพอจะรู้ยังคะพี่ว่าเป็นเรื่องไหน
สองเรื่องแรกที่เราทำการเปิดกล้องก่อนนะครับก็คือวิวาห์ปฐพีครับกับ
เอ่อ
เสน่หาวาโย
เสน่หาวาโย
โยครับ
เป็นคู่ของพี่ดินกับพี่โรมก่อน
ครับผม
ค่ะก็คือน่าจะน่าจะเดือนนี้ไหมคะ
ก็จะ
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้ค่ะ
ค่ะขอถามคู่ที่กำลังจะเริ่มเริ่มก่อนเลย
คู่คู่หนูสองคู่นี้ค่ะสอง
เป็นลมเลยค่ะ
เป็นไงเราเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างคะสำหรับหมวดกับเจ้าหญิง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าจะมีเวิร์กช็อปอะไรกันแบบว่าลงลึกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว รอเลยว่าจะเป็นยังไง
เจ้าหญิง
ก็เหมือนที่พี่ซีบอกเลยก็อาทิตย์หน้าจะได้รู้เรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆแบบเข้า character ค่ะ
แล้วแล้วแล้วของเราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบูบูด้วยเนาะทางแฟนคลับช่องเจ็ดเลยอะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
หนูซ้อมหนูซ้อมยิงปืนทุกวันเลย
โอ้
ถ้าเราได้ไหมอะ
ได้อยู่ค่ะ
อยากเห็นเลยอะ
react หน่อยลูก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆเนาะอ่ะคู่คู่พี่ดินบ้างค่ะของพี่ดินเป็นยังไงคะสำหรับเจ้าของไร่
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาแสดงร่วมกันด้วย ก็เลยแบบมีได้อ่านนิยายมาก่อนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ลองดูว่าพี่โรสเออพี่ดินกับน้องโรสกับพี่โรสกับน้องดินแล้ว เออเวลาที่เราเห็นจากในนิยายเราจินตนาการแบบไหน แล้วก็พอมาสู่ซีรีส์เนี่ยจะเป็น character แบบไหน
ค่ะน้องมิ้นเป็นไงคะหายตื่นเต้นยังคะ
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ ได้แอบไปเรียน acting มานิดหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าเวิร์กช็อปค่ะ จะได้ลง character ค่ะ
คู่เราจะมีมุ้งมิ้งไหม
คงมีทุกวันอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ย
เหงื่อแตกเลย
โอ้ยเลย
เหงื่อแตกเลยอ่ะพี่เหงื่อแตกเลยรอดูเลยอ่ะเดี๋ยวขอขอไปที่คู่ที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมพี่ปิ๊กพี่เชนก็คือพอจบเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นสอง
ก็จะเป็นคู่นี้
เป็นสอง
อ่ะขอขอคู่พี่พี่ฟ้ากับพี่พี่ชาลอตนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับบอสเล็กกับเลขา
ได้รวยแล้วลูก
<laughs> ก็เตรียมตัวยังไงอะคะถ้าถ้าในช่วงที่ใกล้จะได้ถ่ายก็น่าจะมีการเวิร์กช็อปกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเข้าบทกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบบตารางค่อนข้างโหดมากๆอาจจะต้องมีการแบบ เอ่อ พักผ่อนกันให้เพียงพอเพื่อเตรียมที่จะรับมือกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับที่รวมถึงแฟนนิยายค่อนข้างที่จะเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูเริ่มอ่านนิยายก่อนค่ะว่า character จะเป็นยังไง แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนวาดภาพของชลดาไว้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนที่จะได้เข้ากับบอสเล็กหรือว่าอโปค่ะ ส่วนใกล้ๆวันน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอีกที
แล้วหนูหนูวาดภาพเป็นแบบไหนอะคะสำหรับเลขาสไตล์ชาลอตนะคะ
เรื่องนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้เสน่ห์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันคือจุดมัดใจของบอสเล็กค่ะ ก็เลยเดี๋ยวขอไปทำเสน่ห์หน้ากระจกคนเดียวก่อนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วสวยค่ะ ส่วนมุมกล้องใดๆก็พี่พ่วงกับต้องช่วย
เรื่องนี้พี่ฟ้ารวยแล้วใช่ไหมคะเพราะปกติพี่ฟ้าจะเล่นแต่บทที่แบบว่านิดนึงเรื่องนี้ก็คือรวยขนาดไหนเอ่ย
ก็ก็พอได้ค่ะ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็มีแบบรถซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์ให้แฟนคลับได้ฟินๆกันบ้างเพราะเราก็สู้ชีวิตมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบ dark ดราม่าซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเราในลุคบอสบ้างแต่จริง ๆ มันก็มีความเหลื่อมๆปกติเวลาเราออกงานก็จะเป็น feel feel แบบนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ยากกับการที่จะต้องปรับลุคอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตัวจริงเราก็รวย
สังเกตจากนาฬิกาวันนี้พี่ฟ้าสังเกตจากนาฬิกาวันนี้ป่ะคะนาฬิกาวันนี้ที่เห็นในเทรนด์ X อะ
อ่าใช่ใช่ค่ะอันนี้ลูกชายคนใหม่ค่ะ ใช่ใช่
ขอขอไปที่คู่คู่คู่หยุมหัวนิดนึงค่ะ
คู่หยุมหัว
ยังไงบ้างคะรักกันกี่โมงยังไงสำหรับโซ่รัก
รักกันกี่โมง
อ๋อก็ สำหรับโซลาคานีน้ำหนึ่งก็รับบทเป็นไฟอาจิมาค่ะ
ค่ะในรับบทเป็นกะเพราค่ะ แต่ว่าตอนตีกันไม่ค่อยห่วงค่ะ ไปห่วงตอนรักกันมากกว่าว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติ พอเราเป็นเพื่อนกันเราจะแบบว่า
ตีกันทุกวัน
หยอกหยอกๆอยู่แล้ว แต่ว่าพอ part มุ้งมิ้งจากที่อ่านในนิยายอ่ะไม่ค่อยใกล้ตัวเราเลยค่ะ ก็เลย
อาจจะต้องอาศัยการเวิร์กช็อปเข้าช่วยค่ะ
ค่ะต้องจูนกันเยอะไหมคะเพราะจริงๆเราเราก็ไม่ได้ตีกันนะเนาะแต่พอเราไปเล่นเราก็ต้องตีกันอย่างเงี้ยต้องแบบว่า
ไม่ต้องจูนกันเยอะค่ะ คือจากในนิยายก็จะเป็นการตีกันแบบพอให้น่ารัก พอให้แบบหยิกกันนิดหน่อย
กันแล้วก็จูบกัน
ใช่ เออจูบเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะตัด <laughs> ล้อเล่น
ตัดเลยเหรอ อ่ะพี่พี่พี่ฟิวขาพอพอพูดมาแบบนี้แล้วในฐานะเราเป็นผู้กำกับอะค่ะเราหนักใจไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าเสิร์ฟให้แฟนๆอะเขาแบบว่าได้เห็น moment ของแต่ละคู่ด้วย
เสิร์ฟจิ้นอย่างเดียวเลยค่ะ
ได้เลยครับได้
ไม่ได้หนักใจ
แล้วก็จะ
เพราะว่าเตรียมมาแล้ว
อ๋อยังไงอะคะพี่ย้ำแย้มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไม่สดใหม่
อ่า
เอาเป็นว่าแต่ว่าน่าจะว้าวกันพอสม
ก็คือเราต้องทำกันทำการบ้านสำหรับ character ต่างๆใช่ไหมคะ
ทำการบ้านสำหรับ character ต่างๆ แล้วก็ทำการบ้านสำหรับที่อยากจะเห็นกัน เสิร์ฟแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง
อ่าเสิร์ฟแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าต่างต่างสไตล์อย่างนี้ป่ะคะ
ตามสไตล์ครับ เพราะว่า character แต่ละคนก็ตาม character เลยครับ
อ่าเดี๋ยวขอฝากแล้วกันค่ะพี่ปิ๊กพี่เชน
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ Four Elements นะคะ ก็คือทั้งวิวาห์ปฐพีนะคะ นาทีร้อยเล่ห์เสน่หาวาโย แล้วก็โซ่รักคณีนะคะ ไว้ไว้แบบว่า กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยคงเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ แล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกคนก็พยายามเตรียมงาน support ให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะคะ ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยที่สุดกับเป็นเมกะโปรเจกต์อันนี้ค่ะ พี่เชนคะ
ก็ฝากติดตามนะครับว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ โฟร์ Elements กันแน่นอนครับ ไม่ว่าเริ่มกันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวนะครับจนวันนี้วันบวงสรวงนะฮะการันตีอยู่แล้วว่าในโปรเจกต์ของเราจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับ ก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับกับบ้านมาทินวันนี้ทั้ง สี่ เรื่องนี้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ
insert ถ่ายรูปนะครับ